ตามคนตามงานตามการปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีภายใต้การนำของนายถาวรพรหมมีชัยและนายอุกฤษพึ่งโสภานายสนิทขาวสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ภายใต้นโยบายสามร่วมสามสร้างและสามไม่ที่จะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีสุข ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้ตั้งเป้าหมายเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีเมืองคนดีมีน้ำใจใช้วิถีพอเพียงทำงานด้วยจิตวิญญาณเกี่ยวข้องทุกเรื่องเกี่ยวเนื่องทุกงานทันต่อสถานการณ์ตลอดเวลาและร่วมรับทราบภารกิจในรอบเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไปเริ่มกันที่นายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำหัวหน้าส่วนงานราชการพ่อค้าประชาชนตลอดจนกลุ่มพลังมวลชนต่างๆร่วมประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์ณวัดพระพุทธฉายตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองสระบุรีและวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี โดยจังหวัดสระบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชสักการะทรงอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์ณเจดีย์สถานและพระอารามหลวงในสถานที่ต่างๆในจังหวัดสระบุรีรวมสี่แห่ง คือที่รอยพระพุทธบาทพระพุทธรูปประจำถ้ำปทุนพระพุทธรูปประจำถ้ำวิมานจักรีและพระพุทธฉายหรือรูปเงาของพระพุทธเจ้าณวัดพระพุทธฉายตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมือง จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้เดินทางไปร่วมพิธีทรงตั้งปริญญาธรรมสามประโยคและมอบประกาศนียบัตรประโยคหนึ่งและประโยคสองให้แก่พระภิกษุสามเณรที่สอบได้ ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลางยกเว้นกรุงเทพมหานครณวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร โดยมีพระพรหมโมลีเจ้าคณะใหญ่หนกลางปฏิบัติหน้าที่แทนประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานในพิธีทรงตั้งปริญญาธรรมสามประโยคแก่พระภิกษุสามเณรที่สอบได้ในปีนี้ สำหรับการจัดพิธีทรงตั้งปริญญาธรรมสามประโยคเป็นพระราชประเพณีที่พระเจ้าแผ่นดินทรงตั้งปริญญาธรรมถวายแด่พระภิกษุสามเณรที่มีความรู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรการสอบบาลีสนามหลวงซึ่งอีกประการหนึ่งก็เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป มากันที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระบุรี สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคเจ็ดศูนย์ทรัพยากรน้ำบาดาลภาคสอง สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ห้าและบริษัทเซรามิกอุตสาหกรรมไทยจำกัดได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลกขึ้นที่โรงเรียนชุมชนวัดไทยงามตำบลโคกแย้อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ทั้งนี้เพื่อเป็นการปลูกฝังเยาวชนและมีส่วนส่งเสริมในการร่วมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค ได้มีความตระหนักและเห็นความสำคัญของเรื่องสิ่งแวดล้อมให้มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นในสภาวะของการรณรงค์ลดภาวะโลกร้อน โดยนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดงานและร่วมชมนิทรรศการการแสดงของนักเรียนกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมและร่วมกันปลูกต้นไม้ และนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้เป็นประธานแถลงข่าวการสานต่อโครงการ เรารักต้นน้ำจาก เอ ไอ เอส ปีที่สองซึ่งบริษัท เอ ไอ เอส ร่วมกับสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกันจัดงานแถลงข่าวสานต่อโครงการนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาอีกทั้งเป็นการร่วมกันสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกโดยมีการจัดงานขึ้นที่บริเวณโรงเรียนเทศบาลบ้านม่วงอำเภอแก่งคอยและโรงเรียนบ้านโป่งเกตอำเภอมวกเหล็ก ตามไปด้วยข่าวการลงพื้นที่ที่ตำบลม่วงงามอำเภอเสาไห้โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในโครงการรณรงค์งดเผาฟางและตอซังข้าวเพื่อเป็นการลดผลกระทบจากการเผาตอซังฟางข้าวหลังการเก็บเกี่ยวอีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรได้มีการฟื้นฟูบำรุงดินที่มีการเสื่อมโทรมซึ่งการฟื้นฟูตามแนวทางธรรมชาติแก่เกษตรกรนั้นจะเป็นการนำวัสดุตอซังที่เหลือใช้จากไร่นามาเป็นวัสดุในการปรับปรุงพื้นดิน และในโอกาสนี้ผู้ว่าถาวรพรหมมีชัยได้ขับรถไถกลบตอซังและฟางข้าวเป็นปฐมฤกษ์เพื่อสร้างจิตสำนึกให้แก่เกษตรกรในเขตพื้นที่อำเภอเสาไห้และร่วมชมการจัดกิจกรรมการแข่งขันจับปลาไหลเพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคีด้วย ไปต่อกันที่โครงการปลูกป่าชุมชนเฉลิมพระเกียรติที่ตำบลหนองโนโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายถาวรพรหมมีชัยพร้อมด้วยข้าราชการพี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองโนใต้ ได้ร่วมกันปลูกป่าชุมชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมฟื้นฟูสภาพป่าที่มีสภาพเสื่อมโทรมให้ฟื้นคืนด้วยความอุดมสมบูรณ์ทั้งไม้เศรษฐกิจไม้ผลพืชสมุนไพรพืชผักสวนครัวบนเนื้อที่กว่า สิบสอง ไร่ณบริเวณป่าชุมชนเฉลิมพระเกียรติหมู่ที่หกตำบลหนองโนอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ไปที่การฝึกอบรมของสำนักงานคลังจังหวัด ซึ่งนายอุกฤษพึ่งโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมและบรรยายพิเศษหลักสูตร การเสริมสร้างความรู้ด้านการเงิน การคลัง และการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โรงแรมเกี่ยวอัน จังหวัดสระบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่ส่วนงานราชการ หน่วยงานในจังหวัดสระบุรีเข้ารับการอบรม โดยการอบรมครั้งนี้เพื่อที่จะนำความรู้ไปบริหารเงินงบประมาณภาครัฐได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ส่วนทางด้านโครงการ To Be Number One จังหวัดสระบุรีมีความคืบหน้า โดยนายถาวรพรหมมีชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และนายสนิทขาวสะอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้ร่วมนำเสนอผลงานโดยภาพรวมของโครงการ To Be Number One ของจังหวัดสระบุรี ให้กับคณะกรรมการประเมินชมรม To Be Number One ระดับประเทศ สำหรับผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กลุ่มต้นแบบได้รับ สาม รางวัล ประเภทจังหวัด จังหวัดสระบุรีได้รับรางวัลรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับทอง ประเภทชุมชน ชุมชนคลองเรืออำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี ได้รับรางวัลรักษามาตรฐาน ส่วนประเภทสถานประกอบการขนาดใหญ่ บริษัทฟูรุกาวะเมทัลไทยแลนด์จำกัดมหาชน ได้รับรางวัลรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบรักษาระดับเงิน ซึ่งจะเข้าสู่การประกวดระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อไป ไปที่โครงการแก้ไขปัญหาและปราบปรามยาเสพติด ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้เร่งปฏิบัติการตามยุทธศาสตร์ห้ารั้วป้องกัน ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาล โดยเริ่มจากความเข้มข้นที่เจ้าหน้าที่ได้มีความเข้มงวดกวดขัน ในการปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ทำให้สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้หลายคดี โดยในรอบนี้ได้มีการจับกุมผู้ค้าและผู้เสพได้หลายราย มีการปิดพื้นที่เป้าหมายทำการตรวจค้นอย่างต่อเนื่อง โดยนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลได้มีการประชุมคณะกรรมการสตสจังหวัด และคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่เพื่อมอบนโยบายและกำกับดูแลติดตามผลเป็นประจำ โดยทางจังหวัดสระบุรีได้เร่งรัดให้มีการปราบปรามยาเสพติด และกำหนดเยี่ยมเยียนสถานศึกษาตามแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดของผู้ว่าถาวรพรหมมีชัย อีกทั้งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐและตำรวจได้เพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังการตั้งจุดตรวจ จุดสกัด การจัดระเบียบสังคม การปิดล้อมตรวจค้น ส่วนการเสริมสร้างกระบวนการชุมชนเข้มแข็ง ยึดหลักความโปร่งใสและยึดหลักกฎหมายโดยเคร่งครัด และเมื่อประมาณกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เดินทางมาที่จังหวัดสระบุรีเพื่อติดตามคดีต่างๆในพื้นที่จังหวัดสระบุรี และมอบนโยบายการเตรียมความพร้อมในการดูแลรักษาความปลอดภัยในช่วงการเลือกตั้ง ไปที่โครงการจังหวัดเคลื่อนที่ซึ่งถือว่าเป็นโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนประจำเดือนมิถุนายนนี้ได้สัญจรไปที่บริเวณวัดหนองกระทะอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนำโดยนายสนิทขาวสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายธวัชสุรบาลปลัดจังหวัดนำหัวหน้าส่วนงานราชการรัฐวิสาหกิจออกพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของชาวบ้านพร้อมกับนำหน่วยบริการต่างๆของภาครัฐและเอกชนไปให้บริการประชาชนถึงพื้นที่ โดยมีการสรุปประเด็นปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ต้องการให้ความช่วยเหลือคือการซ่อมแซมประตูระบายน้ำและถนนที่ใช้สัญจรไม่ได้ ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปดำเนินการแก้ไข ส่วนพระราชพิธีสำคัญที่มีการจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยข้าราชการองค์กรภาคเอกชนประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่า และคณะสงฆ์จังหวัดสระบุรีได้ร่วมกับมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้มีการจัดพิธีสวดพระปริตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ซึ่งก็ได้มีการจัดพิธีพร้อมกันทั่วประเทศในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาโดยนายถาวรพรหมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระธรรมปิฎกเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารและเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และสุดท้ายไปที่นายอุกฤษพึ่งโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยผู้แทนจากจังหวัดสระบุรี เดินทางไปที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเพื่อทำพิธีรับมอบธงและตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมอบธงและตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติโดยได้มีการมอบให้แก่ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสื่อมวลชนและประชาชน นำไปประดับตกแต่งอาคารสถานที่และอาคารสำนักงานเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้ ได้เวลาที่ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมายเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีสุขและรับทราบความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆในรอบสัปดาห์ของจังหวัดสระบุรีที่มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ในรายการผู้ว่าถาวรพบประชาชนทางวิทยุเครือข่ายสำนักงานประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เวลา แปดนาฬิกาและชมภาพและเสียงทางสระบุรีเคเบิลทีวีทุกวันพุธ และทางสื่อท้องถิ่นและเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ สระบุรี ดอท คอม
ที่นี่ก็คือศาลเจ้าพ่อหลวงจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับตั้งอยู่ภายในตลาดสุขุมานอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ตรงนี้มานานนับร้อยปีศาลนี้มีพ่อหลอกงนะครับหรือเจ้าพ่อหลวงที่ชาวสระบุรีนับถือเป็นอย่างมากใครมาก็มักมาขอพรเพื่อที่จะได้สมหวังครับพรที่ขอส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเวลามีของหายและได้ของคืนมาขอจากท่านครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆนี้ก็ขอได้นะครับแล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละคนครับสำหรับศาลเจ้าแห่งนี้นะครับเดิมเป็นศาลไม้เล็กๆแต่ได้ศรัทธาจากชาวสระบุรีมาร่วมกันสร้างเป็นศาลหินอ่อนให้ท่านได้ประทับเวลามากราบไหว้บ้างก็นำของหวานของคาวน้ำชาผลไม้มาถวายแต่ห้ามถวายเนื้อวัวเป็นสิ่งสำคัญนะครับครับการมาไหว้ขอพรนั้นพี่สมปองผู้ดูแลศาลเจ้ารุ่นที่สี่นะครับบอกว่าให้เริ่มจากไหว้ขอพรฟ้าดินแล้วขอให้เทพยดาที่เฝ้าประตูทั้งซ้ายและขวาเปิดให้เราเข้าไปขอพรจากเจ้าพ่อนะครับจากนั้นก็กราบไหว้องค์พระยูไลเจ้าแม่กวนอิมและถี่จูเอี้ยนะครับซึ่งในช่วงเทศกาลไหว้เจ้าต่างๆจะมีผู้คนมาที่นี่กันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับและประจำทุกปีครับในวันเกิดของหลวงพ่อคือเก้ากรกฎาคมอีกไม่นานที่จะถึงนี้ครับจะมีการแจกทานแก่ผู้ยากไร้ในเขตอำเภอเมืองสระบุรีซึ่งก็จะมีผู้มีจิตศรัทธานำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มมาบริจาคเพื่อนำบริจาคแก่ผู้ยากไร้ต่อไปนะครับใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดสระบุรีก็อย่าลืมนะครับแวะไปขอพรเจ้าพ่อหลวงที่ศาลเจ้าแห่งนี้กันได้เปิดตั้งแต่ตีห้าถึงห้าโมงเย็นและที่สำคัญนี่คือความภาคภูมิใจของชาวตลาดสุขุมานนะครับที่อยากให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับไปที่นี่แล้วก็ไปนมัสการสิ่งที่พวกเขาเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดได้เพิ่มเติมนะครับบริษัทโทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอก็คือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า นั่นเองนะครับ
ขอบคุณนะคะ
วันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่า จะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝน มีกำหนดสามเดือนตามพุทธบัญญัติ เริ่มวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด จนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่น เว้นไว้แต่ มีเหตุจำเป็น
ฝนที่โปรยปรายในช่วงวสันตฤดู ช่วยทำให้ผืนดินที่เคยแตกระแหงกลับชุ่มชื้น เฉกเช่นเดียวกับภารกิจที่สำคัญของชาวพุทธที่ต้องดำเนินต่อไป ในการอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์กับประเพณีตักบาตรดอกไม้อันงดงามที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของจังหวัดสระบุรี
พุทธองค์ทรงสอนไว้อย่าได้ประมาท
ใจไม่คลาดจากศูนย์กลางกายในทุกแห่งหน ใพรรษาน้อมพระไว้ในกมล
งานประเพณีตักบาตรดอกไม้และถวายเทียนพรรษาจังหวัดสระบุรี
นี่แหละทางหลุดพ้นวังวน
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
เข้าถึงถึง
สิบสิบสามถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร จังหวัดสระบุรี
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรม เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอด
นิพนธ์จันดีรวบรวมเรียบเรียงสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต